ふふん。こんな装備、ステータスが上がらなかったら絶対着ないんだけどな。よし。ソードスキル。ええ、もがががかっこつけさせてくれよ。
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Flaco กับเกม Sword Art Online Unleash Blading กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมว่าจะไม่ได้มาเปิดกาชาอะไรทั้งสิ้นครับ แต่จะมารีวิวตัวละครที่ในของ Battle Pass อันนี้ครับผม ซึ่งตัวละครที่มานั่นก็คือ สาวน้อยจอมเวทมนต์คิริโกะนั่นเองครับผม <laughs> ที่จริงมันต้องชื่อคิริโตะนะ แต่ผมขอใช้ชื่อคิริโกะละกัน มันน่าจะเหมาะกว่าเยอะ ซึ่งแน่นอนครับ ก่อนที่จะไปรีวิวเขานะ ผมก็ต้องเปิดกาชาตัว Battle Pass นี่เอาตัวคิริโกะมันมาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ เปิดตั๋ว10เลย ซึ่งในการเปิดตั๋วของ Battle Pass เนี่ย มีสิทธิ์ได้เลยครับการันตีของตัวละคร
お待たせいたしました。
Battle Pass นั่นเลย
何回をご利用でしょうか。かしこまりました。
ดูก็รู้แล้วมั่นใจแล้วมันต้อง มาแน่ๆครับ
System call。Generate Aerial Element。Burst Element。
ครับนี่มาแบบยิ่งใหญ่ครับ สีทอง ตอนกลางคืน1 2แล้วก็3นี่มาแบบชัวร์ๆเลยครับ ครับรีบไปเลยครับ ตอนนี้ ดูที่ว่าจะมีตัวแถมด้วยหรือเปล่า ไม่มีเลย ไม่มีตัวแถมเลย งั้นก็ซับน่าจะไปอยู่ตรงห้องการันตีตัวสุดท้ายคิริโกะนั่นเองครับ ไม่มีตัวแถม ตัวต่อไป นี่ครับมาแล้วครับสาวน้อยเวทมนต์คิริโกะ
ふふん。こんな装備、ステータスが上がらなかったら絶対着ないんだけどな。
แหม มันเหมือนกับว่าโดนใครมาแกล้งเนาะทำไมถึงต้องใส่ชุดอย่างนี้เนี่ย
ソードスキル。
อาวุธก็เปลี่ยนด้วย
ええもがが
ปาเข้าไป จะเรียกว่าสงสารดีหรือว่าจะเรียกว่าไงดีเนี่ย
かっこつけさせてくれよ。
เอาเถอะถือว่าเป็นการ service ให้คนดูแบบบางคนละกัน นี่ครับได้ตัวละครคิริโกะมาแล้วครับผม ชื่อ Magician Stream ชื่อแบบเอามาจากไอ้ Starburst Stream นั่นเอง โอเคครับ ในเมื่อได้ตัวละครคิริโกะแล้วครับงั้นก็ไปสู่ช่วงรีวิวกันเลยนะครับ คิริโตะในเวอร์ชันนี้นะครับผมเป็นสายดาบคู่ธาตุแสง status นะครับผมจะเน้นไปทางที่โจมตีเวทครับ มันก็แบบขัดๆอยู่นะ ใช้ดาบคู่แต่กับโจมตีด้วยเวทเนี่ยนะแปลกดีเหมือนกัน ในส่วนของรูปลักษณ์นี่ถ้าพวกอาสนะมาเห็นนี่จะเป็นยังไงเนาะอยากจะรู้จริงๆเลย ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวไปรีวิว skill ของคิริโกะกันนะครับ ซึ่งในการรีวิวครั้งนี้ผมให้มันเห็นฉากการต่อสู้นี่เลยละกัน โดยเริ่มจาก skill อันแรกครับ skill อันแรกครับเป็น skill charge จะทำ damage เวท1เป้าหมาย แล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นลดต้านทานธาตุแสง 10% เป็นเวลา1 turn เพิ่มชาร์จ 20% ถือว่าเป็น skill ดีอย่างหนึ่งครับที่สามารถลดต้านทานธาตุแสงโดยเฉพาะเลย
受けてみろ。
さすがです。
skill อันที่2นะครับผมเป็น skill Assault จะทำ damage เวท1เป้าหมาย และเพิ่ม buff critical damage ให้เพื่อนร่วมทีม 10%เป็นเวลา2 turn skill นี้ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยครับในการ buff เพื่อนร่วมทีมให้แบบสามารถตีได้แรงขึ้น
行くぞ。受けてみろ。強化するぞ。はっ。
skill อันที่3นะครับผมเป็น skill charge จะทำ damage เวท1เป้าหมาย เพิ่มพลัง field ธาตุแสงให้อีก1 skill นี้ครับมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือมัน cooldown สั้นมากซึ่งเมื่อเราใช้ skill นี้ทำให้เราสามารถใช้ skill นี้ได้ไวขึ้น แต่ข้อเสียของมันนะครับคือค่าชาร์จของมันอ่ะจะน้อยกว่า skill charge อื่นๆ
受けてみろ。
ซึ่งชาร์จได้แค่ 15.50% เท่านั้น
なかなかやりますね。
ต่อไปท่าไม้ตายนะครับคือจะทำ damage เวท1เป้าหมาย และจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% เมื่อศัตรูนั้นติดสถานะลดต้านทานธาตุ skill ท่าไม้ตายถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับ ติดตรงที่ว่าคือมันต้องให้ศัตรูนั้นติดลดต้านทานธาตุเท่านั้น ดังนั้นถ้าเป็นพวกแบบลดต้านทานกายภาพหรือเวทมนต์นี้ก็ไม่ได้นะครับ
こんな装備、ステータスが上がらなかったら絶対着ないんだけどな。
แต่น่าจะเล่นคู่กันนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกัน
よし、ソードスキル。ええもがががかっこつけさせてくれよ。連続で叩き込むぞ。
ええ、続くわ。ええ、
やろう。
全力でいきます。
畳みかけるぞ。
狙っていくわ。
今がチャンスだね。
外さない。
行くぞ。受けてみろ。強化するぞ。はっ。
みんな強化するね。えい、行くよ。
一斉攻撃だ。片をつけよう。
さすがです。
อันนี้ผมขอแถมนะครับผมจะเป็นเรื่องที่แบบน่าเสียดายมากเพราะว่าคิริโกะในเวอร์ชัน Battle Pass เนี่ย จะไม่มีแบบว่าคู่หูที่แบบทำ
連続で叩き 込むぞ。
ええ、
Special Partner ในการทำ damage เพิ่มตอนใช้
続くわ。
畳みかけるぞ。
skill link กันนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าเสียดายมากอะถ้าทำขึ้นมานะ
狙っていくわ。
ผมมั่นใจแน่ๆว่าทุกคนอะต้องแบบทุ่มทุนในการแบบปลดล็อก Battle Pass ขั้นสูงแน่เพื่อเอาตัวละครเขามาให้ได้เลยมาเก็บไว้เลยเนี่ยด้วยความ
強化するぞ。
任せて。
สามารถของเขาเนี่ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายอยู่นิดๆนะครับเนี่ย
受けてみなさい。みんな強化するね。さすがね。
โดยสรุปทั้งหมดนะครับตัวละครคิริโกะในเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งสำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเล่นนะครับเพราะว่าด้วย skill ของเขาอะสามารถลดต้านทานของศัตรูได้และแถมยัง damage เพิ่มเมื่อศัตรูนั้นติดสถานะลดต้านทานนะครับแถม skill ของคิริโกะนะครับผมยังสามารถชาร์จไวด้วยเพราะว่า skill ของเขามัน cooldown ไวและแถมยัง skill ชาร์จก็แบบลดต้านทานใส่ศัตรูได้ด้วย แต่ในส่วนของข้อเสียนี้ก็มีอยู่ครับนั่นคือเหมาะสำหรับสู้กับศัตรูที่เป็นธาตุมืดดีที่สุดครับ เพราะว่าถ้าเป็นธาตุอื่นนะครับถึงแม้แต่จะลดต้านทานธาตุแสงนะครับแต่ก็ไม่แรงพอเมื่อสู้กับพวกธาตุมืดนะครับ แล้วก็นี่ครับผมคือการรีวิวของผมในตัวละครของสาวน้อยจอมเวทคิริโกะนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นกับการรีวิวครั้งนี้ของผมก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อไว้ในการปรับปรุงในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบก็เหมือนเดิมครับช่วยกันฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ